ดังอีก
โอ้แมวน้ำนี่ใหญ่
ดังกว่านี้ เริ่มเยอะแล้วเสียงดังกว่าเดิม ดังอีก ไม่มีใครปรบมือให้เธอต้องปรบมือให้ตัวเองเร็วๆ ดัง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  โอเค
โอ้ แมวน้ำตบมือด้วย
น้องชื่อน้องแนตตี้นะครับอายุ 19 ปีแล้วนะครับเป็นแมวน้ำอเมริกาใต้นะครับ
ว่าแล้วทำไมไม่มี
ปกติแล้ว
แมวอยู่ตรงนี้นี่เอง
ชื่ออะไรลูก
แต่ผมได้รับหน้าที่
แนตตี้อายุ 19 ปีแล้ว
ทดลองดูนะครับ5 เดือนเต็มๆที่ฝึกกับน้องมา เรามาดูกันว่าน้องจะทำอะไรได้บ้าง ฟุตบอล
จะถามมาตรงนี้ไหม
โอ้โห
มาขึ้นมาขึ้นมาครับครับครับไอ้ตามแถวเริ่มขึ้นมา
ด้วย
โอเค
เอาลื่นมา
ครับ
โอ้โห
บ๊ายบายทุกคน
บายบายด้วย
บ๊ายบายด้วยเห็นไหม
แล้วก็รับลูกฟุตบอลวัด
บ๊ายบายด้วยแล้วเล่นฟุตบอลได้ด้วย
เก่งมากนะครับ
ตบมือสิคะ
น้องแนตตี้ปกติแล้วเป็นแมวที่เอาแต่ใจตัวเองนะครับ แล้วฝึกยากมากทีเดียว เอาคุยกันรู้เรื่องไหม วันนี้จะรู้เรื่องไหม ส่งเสียงทักทายทุกคนเร็วดัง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  ดังอีก แนตตี้ ดังดัง ดัง โอเค ดังเรียบร้อย ไปเอาเสียงมา น้องกินปลาทูวันละ5 กิโลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมจำเป็นที่ต้องให้น้องออกกำลังกาย เยอะๆ
วันละ5 กิโล
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วน้องก็จะอ้วนมากขึ้นเรื่อย
เอาหายไปไหนอะ
ๆ Sit up Sit up Stop 1 2 3
โอ้โห อ้าวพี่ประตังตบมือหน่อยไหนพี่ประตังอยู่ไหนนะ
บ๊ายบายค่ะ
โอเค บ๊ายบาย โอ้ เอาแต้มตบมือแต้มตบมือ
อยากออก
โอ้คนเยอะอยู่นะ
โอ้ยเก่งมากครับ น้องแนตตี้
โอเค
ถือว่าเป็นแมวที่เจ้าเรื่องมากนะครับปลาทูตัวไหนที่ท้องแตกก็ไม่กิน ใหญ่เกินไปก็ไม่กินนะครับ
อ่า
เทคนิคนี้ผมนำมาฝึกกับสัตว์เลี้ยงที่บ้านนะครับผมขอแนะนำเอาไปฝึกลองไปฝึกเล่นกับสุนัขที่บ้านก็ได้ในการเช่นว่าเรามีอาหารสักชิ้นหนึ่งอาหารของโปรดนะสุนัขก็ได้ได้ครับเช่นสวัสดี
ว่า
shake hand เธอไปมี shake hand shake hand
นี่
เราทำได้เราก็ให้ของขวัญก่อนให้รางวัลก่อนพอได้ท่าหนึ่ง